ตอนนี้ ผมกับคุณเล็กเพิ่งออกมาจากสวนนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้คุณเล็กได้ แสดงให้ดูถึงการห่อฝรั่งนะฮะการห่อฝรั่งที่
ถูกวิธี
ถูกวิธีแล้วก็ห่อยังไงถึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับคุณเล็กก็โชว์ตัวอย่างให้ดูแล้วเอาละครับตอนนี้ เรากลับมาทิ้งท้ายรายการกันนิดหนึ่งฮะพี่อิมภูครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่เรา คุยกับทางทั้งสามท่านนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะพี่เมา คือตอนนี้เสียง พี่มีเสียงพี่คนเดียวฮะผมก็กลัวว่า ท่านอื่นนี่จะไม่ได้พูดเลยนะฮะ
เป็นคนที่พูดเก่งมาก
ครับยังไงขอให้พี่เมาเบาเสียงลงนิดนึงนะฮะ
ชื่อพี่เหมาค่ะ
พี่เหมานะฮะโอเคครับ
ค่ะพี่เหมาค่ะ
เมา
อืมเหมา
โอเคตอนนี้ก็ ถึงตอนนี้แล้วทั้ง3ท่านนะครับเฮียอนุชาคุณเล็ก
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับเกษตรกรท่านอื่นที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับ
ครับผม
ค่ะอยากให้เฮียฝากนิดนึงค่ะ
ครับผม คือเราเกษตรกรด้วยกันครับ ผมบอกไปไม่ต้องมาเชื่อผมครับ แต่ขอคือแบบว่าให้ลองใช้กันพิสูจน์ด้วยตัวเองครับถ้าผมบอกไป คือ ได้ถ้าลองใช้ครับเราจะรู้จากการใช้ของ
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ครับ
บางทีบอกไปพี่น้องชาวเกษตรกรอาจจะไม่เชื่อ
ครับผม ใช่ครับ
ว่ามันดีแค่ไหนอาจจะเป็นหน้าม้าจ้างมาพูดหรือเปล่า
นามาหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ใช่
เกิดปีมะแม่หรือเปล่าครับไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้นั่นไง
ใช่ครับคือมันต้องใช้ด้วยตัวเองนะพี่ถึงจะรู้ว่าต้นไม้เราเนี่ยมันแตกต่างคือจากมันโทรมมันกลับมาดี
ค่ะ
ถ้าจู่ๆบอกไปเนี่ยอาจจะไปถ่ายรูปอาจจะเอาต้นดีมาเอาต้นโทรมมาถ่ายให้ดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่
อืม ใช่ค่ะ
ผมก็คือแบบว่าไงพาไปดูมาแล้วก็คือ พาไปดูไอ้ต้นโทรมมาแล้วก็คือเปรียบเทียบกันใช้ ตอนที่เราปลูกพร้อมกันเนี่ยต้นเนี้ยมันเหลืองก็ดูกันมาแล้วครับแต่เรียกว่า ให้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเดี๋ยวผลตอบรับคุณก็จะรู้เองครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากครับ
ค่ะ
ลองเปิด
ครับ
ครับผม
ใจให้กว้างนิดนึงเปิดใจลองรับสิ่งใหม่ๆดู มันดีต่อเกษตรกรด้วยวันข้างหน้าคือดินไม่เสีย
ใช่ค่ะ
เพราะ
สุขภาพเป็นไงฮะ
คุณภาพผลิตภัณฑ์มันก็ดีไม่ใช่ว่า ไม่ได้ใส่เคมี
ไม่ใช่ว่าเรามาหยอกกันเองตรงนี้เรื่องจริงนะคะค่ะ
ลูก พูดว่าไม่ใช่ว่าไม่ใส่เคมีลูกจะไม่โตจะไม่ใหญ่
อืม
มันก็ผลผลิตมันก็ไม่ได้เน่าเสียอะไรแล้วเรื่องเน่าเรื่องอะไรน้อยมากเลยนะพี่น้อยมาก
ค่ะอืมค่ะ
อย่างฝรั่งเนี่ยเก็บคราวนึงแม่ค้าโทรมาเลยนะเมื่อวานคุยกับพี่ชายว่า ไอเบอร์ตำหนิอะ อะไรนะมีก็เอามาได้แต่มันไม่มีอ่ะพี่มันไม่มีจริงๆอ่ะเขาบอกถ้ามีก็คือให้เอาใส่ตะกร้าไปมันไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเขาก็อยากจะเอาไปขาย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่มันไม่เสียหายไม่เน่าไม่อะไรเลยมันก็ผลตอบรับมันดีมากเลยครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ของเราเนี่ยได้มีสารกำจัดเชื้อราอยู่ในกระสอบด้วย ใช้แล้วก็ดินไม่เป็นเชื้อราด้วย
ครับผม
นี่แหละครับ
นะคะ คือมันดีตรงนี้
ใช่
สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งด้วย
ครับ
นะคะ
คือไอ้เรื่องราในดินเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ใช่ค่ะ
คือแต่ต้นไม้มันรับรู้ได้
อืม
ระบบรากคืออย่างฝรั่งเนี่ยมันเป็นรากฝอย
ค่ะ ค่ะ
มันรับรู้ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะไปหายาหาอะไรที่มามันนั่นมันได้
อืม อืม ไม่ใช่คนเนาะอืม
ใช่ คนถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือปากเจ็บ
ใช่ค่ะ
ต้นไม้ก็คือใช้รากกินแต่ถ้าเราบำรุงระบบดินให้ดีรากให้ดี
อือฮึ อืม
ต้นไม้มันก็กินได้อิ่ม ได้อิ่มเหมือนคนที่เรากินได้ปกติต้นไม้มันก็จะแข็งแรงได้
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าฝรั่งกิมจูมันตายต้นเยอะ
ครับผม ใช่ครับ
ปลูกไม่กี่ปีมันก็ตายแล้ว
ใช่
แต่ที่วันนี้พี่ภูมาดูไม่มีตายสักต้นหนึ่ง
ครับผมแล้วถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าดีครับเราได้รู้จักดีเจสวยด้วยครับ
นะคะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
แล้วก็ของพี่หมาเบลจะฝากครับ
<laughs> ก็ให้ลองซื้อมาใช้ดูกันนะ
เปิดใจครับ
ใช่ <laughs>
โอเคครับงั้นขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูดีไหม